ลิเวอร์พูลการเงินดีพร้อมซื้อดีลสร้าง Impact ถ้าสบโอกาส ลือจ่อซิลเอแดร์ซอนกำหนดเปิดตัวสล็อตเมื่อไหร่ วันนี้มีคำตอบสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 7 มิถุนายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เนื้อหา ผมบอกเลยว่าอัดแน่นมาก มีทั้งบทความจากเจมส์ เพียร์ซที่รวบรวมตอบคำถามหลายเรื่องมากๆ แล้วก็แอนดี้โจนด้วย2สายข่าวหงแดงนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเอแดร์ซอนเนี่ยมีหนักมากเมื่อคืนนี้ ผมเอาในทุกๆมุมมารายงานแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร 0632081188 Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกเอาเกี่ยวกับทีมชาติกันก่อนเมื่อวานนี้ครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะไปเล่นในศึกยูโรนะตัดเรียบร้อยแล้ว 7 คน ก็คือจาก 33 ตัดออก 7 ก็เหลือ 26 ก็ของลิเวอร์พูลเราก่อนหน้านี้ติดไป 4 คนนะครับโกเมสเทรนต์ควันซ่าแล้วก็โจนนะครับปรากฏว่า ตัดออกไป 2 ครับของลิเวอร์พูลเราโดนตัดออกไป2นะ คนที่โดนตัดก็คือนั่นแหละครับตามคาดเลยควันซ่าครับไม่ได้ไปต่อฮะรวมไปถึง เคอร์ติสโจนด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเกมอุ่นเครื่องเนี่ย2คนนี้อาจจะได้เล่นอุ่นเครื่องก็ได้โจนกับควันซ่าแต่ว่าแค่ในศึกยูโรอ่ะเขาไม่เอาไปเพราะยังไงเขามันใส่ชื่อได้เต็มที่26ไงเขาตัดออก7คน ส่วน2คนนี้ครับก็คือติดครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับโกเมสครับนะติดทีมชาติไปนะครับ รายชื่อที่ออกมาก็ดังต่อไปนี้เอางี้ผมขอพูดถึงคนที่โดนตัดชื่อออกก่อนนะนอกจากเคอร์ติสโจนกับควานซ่าแล้วนะครับก็จะมีเจมส์แมดดิสัน อย่างที่มีรายงานหลุดมาก่อนหน้านี้เลยแล้วก็แจ็คกิลลิชครับอันที่คนช็อกที่สุดคือแจ็คกิลลิชว่าโอ้โหหลุดได้ยังไงนะแต่ก็ตัวรุกมันเยอะมากคืออังกฤษเนี่ยตัวรุกเยอะจริงแม็กควายอันนี้ไม่หายเจ็บหายเจ็บไม่ทันเขาเลยไม่เรียกก็สุดท้ายก็ตัดชื่อออกไปก่อนดีกว่าแล้วก็จะมี จาราดแบนเวตนี่ก็โดนตัดออกเหมือนกันเป็นกองหลังดาวรุ่งแล้วก็ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างแท็บฟอร์ดนี่ก็โดนตัดเช่นกันก็จะมี7ชื่อนี้ที่โดนตัด นะครับส่วนรายชื่อนะก็ตามนี้เลยนะครับดีนเฮนเดอร์สันพิกฟอร์ดแรมเดลนะครับผู้รักษาประตู แนวรับเนี่ยจะมีดังโกเมสนะครับเกฮีคอนซ่านะคอนซ่าไม่ใช่คอนซ่านะครับคอนซ่าอันนี้เป็นของ วิลล่าส่วนของเรามันควานซ่ามันจะออกเสียงต่างกันเล็กน้อยนะแล้วก็มีสโตนนะครับ มีสโตน มีลุคชอ มีทิปเปีย มีคายวอลเกอร์ ส่วนแดนกลางนะครับ มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาร์โนจัดอยู่แดนกลางนะ คอนเนอร์การาเกอร์ ไมนู ดีแคนไลส์ แล้วก็อดัมวาตันครับ กลายเป็นวาตันได้ไปนะครับ ก็หลายคนก็บอกวาตันในฟอร์มยอดเยี่ยมกับพาเลตมาก ส่วนแนวรุกครับเบลลิงแฮมจัดอยู่แนวรุก เพราะว่าปีล่าสุดในเล่น playmaker กับเรอัลมาดริดนะ แล้วก็มีโบเวนเอเซ่มีโฟเดน มีกอร์ดอน มีแฮร์รี่เคน พาวเมอร์ ซาก้า เอวันโทนี่ แล้วก็โอลิวัสกิน โอ้โห ตัว top ตัวฟอร์มดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับนะก็วันนี้พรีออเดอร์วันสุดท้ายนะครับ วันนี้พรีออเดอร์วันสุดท้ายทรง oversize ผ้าแบรนด์ Premium Cotton นะครับ คัดเกรดผ้ามาอย่างดีนะครับ 690 บาท เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้คอมเมนต์นะครับ นี่ก็เป็นรีวิวจาก ทั้งคนที่อุดหนุนไปคนที่ผมรู้จักต่างๆนานาหรือแฟนเพจที่อุดหนุนไปแล้วผมขออนุญาตรูปเขามานะครับ ก็นี่อย่างเช่นพี่ยุ้ยนี่อุดหนุนไปแล้วก็รีวิวถ่ายให้แล้วผู้หญิงใส่ก็เท่แบบนี้นะครับสำหรับทรง oversize นะอย่างที่บอกเสื้อ นี่ครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยใส่ให้มัน oversize ตัวเองหน่อย นิดนึงเนี่ยมันจะแบบว่าเท่ๆ cool ๆแบบ hip ๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าหลังแบบนี้อันนี้ของแฟนเพจที่เขาซื้อแล้วเขาส่งมานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่ปิงอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะก็ได้รับเสื้อแล้วเช่นกันหลายๆคนเริ่มทยอยได้รับเสื้อแล้วสำหรับคนที่สั่งล็อตแรก แต่วันนี้คือ pre-order วันสุดท้ายและล็อตสุดท้ายแล้วด้วยนะครับนะก็รีบเข้ามา pre-order กันได้ ส่วนร้านพี่ปิงเนี่ยใครอยู่แถวๆมหาลัยจุฬานะครับไปอุดหนุนได้นะฮะปิง BKK Gelato ลอง search เนี่ย search อันนี้เลยปิง BKK Gelato search ใน map ก็ได้ถ้าไปไม่ถูกนะครับ แต่อยู่ใกล้ๆมหาลัยจุฬาไปกิน ไอติมเจลาโต้รสชาติโอ้โหต่างๆ นานามากมาย homemade นะอร่อยมากผมไปกินร้านพี่แกมาแล้วนะครับ แฟนหงแดงด้วยกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับสแกน QR code นี่ก็ได้หรือลิงก์ด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ โอเค มาสั่งในเมลได้นะครับ วันสุดท้ายแล้วย้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะทีนี้มากันสู่เรื่องตลาดซื้อขายกันเลยดีกว่าที่ทุกคนรอคอยนะครับ เอากันที่เรื่องที่ผมพาดหัวข่าวในวันนี้ว่าลิเวอร์พูลมีการเงินที่ดี พร้อมที่จะถ้าสบโอกาสก็พร้อมที่จะซื้อดีลที่สามารถสร้าง Impact ได้ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง คือมันมาจากบทความตัวนี้ก่อนครับ เป็นบทความจากแอนดี้โจนส์นะครับที่เขียนถึงเรื่องตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลฮะในเว็บไซต์Athletic UK ก็เป็นนักข่าวสายหงส์คนหนึ่ง ยังไม่รู้ว่า tier ไหนแต่อย่างน้อยอ่ะผมว่าก็ tier 2 tier 3อ่ะก็ฟังได้ แต่เขาต้องมีข้อมูลแหละ ไม่นั้นเขาไม่อยู่สื่อที่ใหญ่อย่าง Athletic UK ได้ อย่างน้อยเขาไม่ได้อยู่สื่อไก่กาอาราเล่นะครับ อยู่สื่อที่ ต้องเสียตังค์เข้ามาดูนะครับ ซึ่งผมก็สมัครรายเดือนเว็บไซต์นี้อยู่แล้ว ผมเอามาข้ามมาหัวข้อนี้เลยแล้วกัน ตรง เกี่ยวกับ budget หรือว่างบประมาณนะครับ เงินงบประมาณ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะฮะมีการเงินที่ดีอยู่แล้วโดยปกตินะ แล้วโดยเฉพาะยิ่งกับการที่ปีนี้กลับไปเล่นในศึก UCL ได้ คว้าโควต้ากลับไปเล่นศึก UCL ได้ทำให้งบประมาณก็จะดีขึ้นนิดนึงการเงินแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละได้ไปเล่น UCL ทีเนี้ยถ้าถามถึงเรื่อง budget เนี่ยมันไม่มี strict ครับลิเวอร์พูลไม่มีการทำงานภายใต้แบบการเงินที่ strict ว่าอ่ะ50 ล้าน100 ล้าน ไม่ได้มีบอกตรงนั้น แต่ว่ามันจะอยู่ที่พยายามใช้เงินให้ดีที่สุดให้เหมาะสมที่สุดนะครับเนี่ย secure the best deal possible นะครับก็คือพยายามซื้อดีลที่คุ้มที่สุดดีที่สุด เพื่อให้อยู่ภายใต้นโยบายสโมสรที่แบบนโยบายเราหรือว่าโมเดลของเราคืออะไร คือการยืนด้วยลำแข้งตัวเอง มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น รายได้เยอะใช้เยอะ รายได้น้อยใช้น้อย พยายามไม่ขาดทุนเพื่อให้ตัวเองแบบไม่ต้องอยู่ในสถานะการเงินที่แย่ ไม่ต้องไปขาดทุนแล้วไปโดนพรีเมียร์ลีกลงโทษ แบบนั้นนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำนะครับ นี่คือนโยบายของ FSG ใช้คำนี้ ซึ่งนั่นแหละครับทำให้เราต้องดูเป็นเคส by case เขาบอกนะ เราต้องดูเป็นเคส by case ว่า มันจะเป็นยังไง นั่นแปลว่าถ้าเกิดเจอดีลที่คุ้มค่า พวกเขาก็พร้อมซื้อ คุ้มค่าและแบบต้องทุ่มเพื่อสร้าง Impact เขาก็พร้อมซื้อ แต่ถ้าโดนโกงสับราคาแบบโอเวอร์โอวังเกินไปก็ไม่เอามันมีตัวอย่างที่ให้เห็นภาพชัดเจนว่าแหมจริงๆไกเซโดผมว่าโดนโกงนะ แต่มันเหมือนกับมันจำเป็นอะปีที่แล้วเราหงายไพ่มาว่าเรามีเงินข้างหลังบ้านเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีเงินสำรองอยู่ก็ทุ่มไป 111 ล้านปอนด์ไกเซโดแต่ว่าวืดใช่ไหมเพราะไกเซโดไม่อยากมาไกเซโดไปเชลซี สุดท้ายก็เชลซีเกทับมาที่ 115 นั่นแปลว่าจริง ๆ มีเงินสำรองหลังบ้าน แล้วก็ถ้าเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้ามีโอกาสในการสร้าง Impact แบบนี้เจอคนที่ใช่จริงๆ ก็พร้อมทุ่มนะ เช่น ฟานไดค์อาริซงเบเกอร์ พวกนี้ก็ทุ่มมาแล้ว 75 ล้าน 67 68 ล้านก็ทุ่มมาแล้ว ส่วนเรื่อง PSR ครับ PSR นี่เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีความอันตรายใดๆ PSR คืออะไรนะครับ ก็เป็นกฎของทางพรีเมียร์ลีกครับ Profit and Sustainability Rules นะครับ ก็คือกฎควบคุมการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของกำไรและความยั่งยืน ห้ามขาดทุนในกรอบเวลาทุกๆ 3 ปีคือ 105 ล้านห้ามขาดทุนเกิน ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีความเสี่ยงใดๆลิเวอร์พูลอยู่ในเขาเรียกว่าดีมากๆ การเงินนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆ เนี่ย สบายๆครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลขาดทุนในรอบ 3 ปีหลังสุดแค่ 6.3 ล้าน นั่นแปลว่า โอ้ยังสบายเลย เพราะว่ามันสามารถขาดทุนได้ถึง 105 ล้าน ทีนี้ มาดูทีมที่แบบน่าจะขาดทุนเกิน105ล้านไปเยอะแล้ว แล้วต้องขายนักเตะออก ก่อนวันที่ 30 มิถุนายน มิเช่นนั้นอาจจะโดนพรีเมียร์ลีกมาลงโทษตัดแต้มเพิ่มเติมอีก เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณนี้ครับ เชลซีแน่นอนซื้อกระหน่ำขนาดนี้ต้องขายก่อนวันที่ 30 เดี๋ยวเชลซีต้องมีขายผู้เล่นแน่ให้เราจับตาดูนะ ก่อน 30 มิถุนาต้องมีขายออกแน่ๆแอสตันวิลล่าด้วยครับ ใช้เงินเสริมทัพมาเยอะ แต่คุณขาดทุนนี่ คุณไม่ได้อยู่ภายใต้กฎ คุณต้องขายผู้เล่นออกไปบ้าง เอเวอร์ตันโดนตัดไปแล้วก็ต้องมาขายอีก ฟอเรสต์โดนตัดแต้มไปแล้วก็ต้องมาขายอีกเช่นกัน หรืออย่างพวกนิวคาสเซิลนี่ก็ ใช้จ่ายไปแต่รายได้คุณยังไม่เยอะคุณขาดทุนคุณก็ต้องปล่อยออกเลสเตอร์เช่นกันที่กำลังเลื่อนชั้นขึ้นมาที่เลื่อนชั้นขึ้นมาก็ต้องปล่อยผู้เล่นออกบ้างเหมือนกัน นี่คือ 6 ทีมที่พรีเมียร์ลีกกดดันเลยครับว่าก่อน 30 มิถุนายน คุณต้องปล่อยตัวออกไปบ้างนะ เพื่อให้การเงินมันออกมาเคลียร์นะนี่ครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเราไม่ต้องมีปัญหาตรงนี้ อันนี้เคลียร์เรื่องสถานะการเงินก่อน มาดูกันที่เรื่องราวอันนี้ครับ อันนี้จากเจมส์ เพียร์สบ้างนะครับใน Athletic UK เหมือนกันเจมส์ เพียร์สนี่เรารู้คุณศัพท์อยู่แล้วว่าเขาก็เป็นนักข่าวตัวท็อปคนหนึ่งเหมือนกัน ประมาณ tier 2 tier 1.5 เกือบเกือบ1นะสำหรับผมนะ ฟังได้เลยแหละนะครับ ถือว่าดีกว่า ความน่าเชื่อถือหรือว่าชื่อเสียงดีกว่าแอนดี้โจนส์ เขาบอกนะครับว่า เอาอันนี้มันจะเป็นลิเวอร์พูล mailbox เหมือนกับการให้แฟนบอลถามเข้ามา แล้วเขาก็ตอบในสิ่งที่แฟนบอลสงสัยในหลาย ๆ ข้อเอาทีละเรื่องไล่ไปเลย ผมคัดมาแล้วบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่อาจจะพูดเรารู้กันอยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้ผมจะตัดเรื่องพวกนั้นทิ้งไป เอาเรื่องอาร์เนอร์สล็อตก่อนเลยครับ ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวแน่นอนแฟนบอลถามเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าเรื่องเปิดตัวอาร์เนอร์สล็อตหรือว่าจะมีแถลงข่าวสัมภาษณ์สื่ออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เราอาจจะต้องรอหน่อยเจมส์ เพียร์สบอกนะครับ เราอาจจะเป็นช่วง ก่อนเดือนกรกฎาคมก่อนช่วงใกล้ๆที่จะมา pre-season คือเดี๋ยวเราจะ pre-season เรียกตัวนักเตะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกันเซตแรกเนี่ยตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมไง ซึ่งก็จะมีช่วงเวลาก่อนหน้านั้นน่ะ อาร์เนอร์สล็อตน่าจะมาเปิดตัวแล้วก็สัมภาษณ์สื่อช่วงนั้นก่อน แต่ตอนนี้ตัวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับถ้านับเวลานี้เลยเขากำลังพักร้อนอยู่กับครอบครัวของเขา นะครับแล้วก็เข้าใจได้เพราะเขาก็ทำงานอย่างหนักมากับเฟยนูร์ดก็ต้องให้เขาพักร้อนก่อน แล้วก็เขาไม่จำเป็นต้องทำงานตอนนี้แบบหนักๆด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ นักเตะก็ยังไม่ได้มาให้เขาฝึกซ้อมได้นักเตะก็ไปพักร้อนเหมือนกันนักเตะบางคนก็อยู่ในแคมป์ทีมชาติรอเล่นศึกยูโรรอเล่นโคปาอเมริกานู่นนี่นั่นกันอยู่นะครับดังนั้น มันไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องมาทำงานกับนักเตะในตอนนี้ดังนั้นเขาก็ยังไม่จำเป็นต้องมาเปิดแบบเดินทางมาที่มาเปิดตัวก็รอก่อนนะครับส่วนสาเหตุที่ ต่างจากเจอร์เก้นคล็อปมีหลายคนสงสัยทำไมตอนคล็อปมาเปิดตัวเร็วจังเลยเนี่ยเจมส์ เพียร์สบอกว่า มันต่างกัน คุณอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปมาเนี่ยมันคือการปลดโรเจอร์กลางซีซั่นเดือนตุลาคม ปลดโรเจอร์ปุ๊บแล้วก็แต่งตั้งคล็อปปั๊บแต่งตั้งมันก็ต้องมาเปิดตัวเลยไง ไม่ต้องไปพักแล้วแต่เคสของอาร์เนอร์สล็อตมันคือปิดซีซั่นอยู่ก็เลยต้องไปพักก่อนนะครับโอเคอันนี้ก็เข้าใจได้มากันที่เรื่องของการทำงานในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกันบ้างนะครับเปรียบเทียบยุคใหม่กับยุคเก่าเขาบอกยุคเก่าถ้าจะมี3คนที่มาคุยกันในขั้นสุดท้ายว่าจะซื้อใครก็จะมีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผอ.กีฬากอร์ดอนนะครับ ไมค์กอร์ดอนประธานบริหารแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปนั่นคือยุคเก่าแต่ว่าโครงสร้างยุคใหม่ก็คือ3คนที่เป็นหัวเรือหลักที่ต้องมาคุยกันในห้องก่อนว่าก่อนที่จะเลือกก็คือ3คนก็คือไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ฟุตบอลริชาร์ดฮิวส์ผอ.กีฬาและ อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชนะ3คนนี้ต้องมาคุยกันก่อน นะครับแล้วก็รวมไปถึงแผนกซื้อขายด้วยก็อาจจะแบบ วิเคราะห์แล้วก็มาเคาะกันในนั้นแหละแต่3คนนั้นน่ะจะเป็นผู้ที่จะฟันธงหลักแต่ถามว่าบทบาทแยกเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน เจมส์เพียร์สบอกว่าอย่างหนึ่งที่เราทุกคนมั่นใจได้เลยก็คือ คนที่ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อใครก็ตามในซัมเมอร์นี้ มันจะต้องเป็นคนที่ผ่านการถามอาร์เนอร์สล็อตก่อนแล้ว ทีมงานอาจจะคัดเลือกรายชื่อมาแล้ว แล้วก็ต้องมานั่งคุยกันและให้สล็อต มาช่วยเลือกด้วยอย่างน้อยต้องมีความเห็นจากอาร์เนอร์สล็อตด้วยไม่ใช่แบบ ไม่มีความเห็นจากอาร์เนอร์สล็อตเลยไม่ใช่แบบนั้นนะเพียงแต่ว่า ในมุมตรงกันข้ามคืออาร์เนอร์สล็อตไม่ได้มีอิสระในการแบบว่าเฮ้ยผมอยากเอาเด็กเก่าเฟเยนูร์ดเอาคนเนี้ย แต่ถ้าทีมงานไม่ได้เล็งหรือว่าทีมงานข้อมูลหลังบ้านไม่ได้ support ว่าเฮ้ยไอคนนี้มันน่าซื้อก็ไม่ได้มันต้องเป็นแบบทีมงานหลังบ้านคัดมาแล้วมาคุยกันมาเลือกจากตัวเนี้ยอยู่บนพื้นฐานของอะไรครับอยู่บนพื้นฐานที่นักเตะเป้าหมายเนี่ยจะมีสไตล์และโปรไฟล์ที่เข้ากับทีมที่เข้ากับวิธีการเล่นหรือเข้ากับสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตเรียกร้องอยู่แล้วเช่น สมมุตินะอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าอยากได้กองหลังเนี่ยสไตล์แบบนี้สเปคแบบนี้ เราก็คัดแบบนี้มาให้อาร์เนอร์สล็อตเลือกร่วมกับริชาร์ดฮิลแล้วก็ ไมเคิลเอเวิร์ด เห็นภาพเนาะ โอเค ทีนี้มากันที่เรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับแม็คคลิสเตอร์นะก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวเนาะหลายสัปดาห์แล้วว่าโอ้มีค่าฉีกสัญญาสื่ออาเจนบอกมีค่าฉีกสัญญาแล้วก็เดี๋ยวมีทีมมาดริดอาจจะมาซื้อตัวแม็กก้าไปแต่ตรงนี้เจมส์เพียร์สบอกว่าสบายใจได้ ลิเวอร์พูลไม่ขายแม็คคลิสเตอร์แน่นอนนะครับนี่คือตัวหลักแล้วก็ไอ้เรื่องฉีกสัญญาเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่มั่วเพราะลิเวอร์พูลไม่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ในผู้เล่นในทีมมานานแล้ว เอาง่ายๆยกเคสตัวอย่างเอมเร่ชาน ตอนนั้นที่จะต่อสัญญากันเนี่ยคุยสัญญากันเอมเร่ชานบอกว่าผมขอให้ใส่ค่าฉีกสัญญาได้ไหมลิเวอร์พูลบอกใส่ไม่ได้ไม่ให้ใส่เพราะมันไม่มีนโยบายในการใส่ทำให้เอมเร่ชานก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาก็อยู่กันจนถึงปี 2018 แล้วก็แยกย้ายแบบฟรีเอเย่นเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับส่วนเรื่องกองกลางตัวรับนะครับเจมส์เพียร์สถูกแฟนบอลถามเรื่องนี้แต่หัวข้อนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าเท่าที่ผมอ่านจากสิ่งที่เจมส์เพียร์สเขียนมา ค่อนข้างเป็นเชิงแสดงความเห็นมากกว่าข้อมูล เพราะเขาใช้คำว่า ลิเวอร์พูลจำเป็น และผมมีแล้วก็มีคำว่า I think แบบเหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาคิด แล้วก็คิดว่ามันจำเป็น ซึ่งเจมส์เพียร์ซก็คิดแบบพวกเราเนี่ยแหละครับว่า อยากให้ นะควรจะซื้อแล้วก็จำเป็นจะต้องซื้อผู้เล่นหมายเลข 6 เข้ามาเพิ่มเติม เพราะว่าแน่นอนเอนโดพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเล่นได้ ใช้ได้แต่ว่า อ่ะมันก็เหมือนมีแค่คนเดียวอ่ะที่เป็นกลางรับอ่ะ และอีกคนนึงก็คือเซฟานไบเซติดอ่ะไบเซติดมีพรสวรรค์สูงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เรื่องที่เขาเจ็บมานานเนี่ยทำให้เขาอาจจะต้องเรียกฟิตเคาะสนิมเรียกความฟิตหรือว่าเรียกฟอร์มก่อนไหม ซึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจว่าไบเซติด จะได้ประมาณไหนใช่ไหม ซึ่ง แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ควรเอาแม็กก้าลงมาเล่นเบอร์ 6เนี่ยเจมส์เพียร์ซก็บอกเลย ควรดันให้แม็กก้าเล่นตำแหน่งที่สูงกว่านั้น ไม่ใช่ให้มาปักหลักแล้วคอยตัดเกมไม่ work ส่วนเทรนต์อาร์โนก็ต้องรอดูว่าอนาคตจะใช้ในตำแหน่งแบบไหน จะให้ยืนแบ็กต่อไปไหมเบื้องต้นเขาคาดว่า เทรนต์น่าจะถูกมองว่าเป็นแบ็กแต่ก็ไม่แน่ รออาร์เนอร์สล็อตมาดูว่าจะเปลี่ยนมาเป็นมิดฟิลด์หรือเปล่า เนี่ยเขาก็เชียร์ว่าให้ซื้อ เอาเป็นว่าเจมส์เพียร์ซก็เขียนตอบว่าเชียร์ให้ซื้อ แต่เจมส์เพียร์ซไม่ได้บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลมีแผนในการซื้อแบบชัดเจน 100%ก็คืออาจจะมอนิเตอร์อยู่แต่ว่า มอนิเตอร์คือสอดส่องอยู่ แต่ว่าไม่ได้ แบบเป็น priority ที่ว่าต้องซื้อแน่ๆ เออแต่เป็นสิ่งที่เจมส์เพียร์ซก็เชียร์เราก็เชียร์กันใช่ไหมฮะ ตามนั้นแหละครับ ส่วนเรื่องนี้แกตอบสั้นมากครับ มีคนถามเรื่องไบรอันเอมบิโมนะครับ ตัวรุกของทางเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นข่าวกับเราที่สื่อฝรั่งเศสอ้างอิงมาถึงลิเวอร์พูลเนี่ย เจมส์เพียร์ซตอบสั้นๆว่าณตอนนี้เขายังไม่ได้ มีข้อมูลเกี่ยวกับเอมบิโม คือเขาไม่ได้เชิงปฏิเสธว่าไม่สนใจนะ แต่เขาบอกว่าข้อมูลที่เขามีหรือแหล่งข่าววงในสโมสรที่เขามีไม่ได้มีการพูดถึงเอมบิโมก็คือยังตอบไม่ได้ ก็คือไม่ได้เชิงปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้ติ๊กถูกให้ Adidas ครับ เจมส์เพียร์ซก็บอกแค่สั้นๆว่าเป็นไปได้ที่จะมาแทนต่อไนกี้หลังหมดสัญญากันในซีซั่นหน้า ซีซั่นที่จะถึงเนี่ยก็คือปีสุดท้ายกับไนกี้แล้วก็น่าจะเป็น Adidas ที่อาจจะมา ต่อกันตามที่คาด แต่ว่าแน่นอนยังไม่มีการอัปเดตหรือประกาศแบบเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือแหล่งข่าวยังไม่ได้บอกมาชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ รอดู อาจจะประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับ ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าอ่ะประมาณนี้ แล้วก็เงินเนี่ยคงต้อง เป็นเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งแน่ เพราะเงื่อนไขเดิมที่รับกับไนกี้คือยอมรับน้อยไง ยอมรับปีละ 30 ล้านปอนด์แต่ไปเน้นส่วนแบ่งการขาย 20% 30%อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าสำหรับเงื่อนไขใหม่ถ้าสมมุติสุดท้ายจะจบที่ Adidas เนี่ย เจมส์เพียร์ซบอกว่า ลิเวอร์พูลต้องการไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์มันต้องเป็นระดับนั้นให้เท่าเทียบกับทีมระดับท็อปด้วยกันของโลก หรือของพรีเมียร์ลีก แล้วส่วนแบ่งการขายจะไม่ใช่ 30 เป็นแค่ 10%ก็โอเคแล้วก็แล้วแต่นะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนเรื่องต่อเติมสนามครับ เอานิดนึง ก็มีแฟนบอลถามว่าจะมีต่อเพิ่มไหม นอกเหนือจาก Main Stand และแอนฟิลด์โรดนะครับ ภาพนี้ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆนะครับ อ่ะมาดูสิ่งที่เจมส์เพียร์ซพูดก่อน เจมส์เพียร์ซบอกว่ายาก โอกาสที่จะมีการต่อเติมสนามในอนาคตอันใกล้นี้ยากมาก ตอนนี้ต่อเติมมา 2 อัฒจันทร์แล้วเพิ่มมาเป็น 60,000 ที่นั่ง น่าจะใช้แบบนี้ไปยาวๆพอสมควร ส่วนอัฒจันทร์อีก 2 ฝั่ง ฝั่ง The Kop End กับเซอร์เคนนี่ดาวกิสแตนเนี่ยค่อนข้างยากด้วยเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่ ด้วยเรื่องของถนนที่มีการมันเชื่อมโยงกับเส้นทางหลักของเมืองอะไรต่างๆนานาบวกกับความสัมพันธ์ว่าถ้าคุณจะขยายคุณจะขยายเท่าไหร่ แล้วมันใช้พื้นที่ออกไปอีกเท่าไหร่ มันมีหลายเรื่องที่แบบมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในเร็วๆนี้ และแผนก็ยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วย ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ ทีเนี้ยผมวิเคราะห์ต่อจากสิ่งที่เจมส์เพียร์สพูดเมื่อสักครู่นี้ ภาพนี้ไม่ได้ใหม่สุดนะครับ ภาพนี้คือ Main Stand ต่อแล้ว แต่ว่าแอนฟิลด์โรดยังไม่ได้ต่อ ไอแอนฟิลด์โรดที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปัจจุบันมันเสร็จไปแล้วนะ ก็คือไอ้ตรงที่เราเห็นพื้นที่สวนด้านหลังอะเนาะเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไป ซึ่งตอนนี้ต่อเติมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังอะมันเป็นสวน แล้วก็มันจะมีถนนเส้นเล็ก ๆ ซึ่งถนนเส้นเล็กๆอะผมไปเดินมาแล้ว มันเป็นถนนแค่แบบ คนเดินผ่านอะรถมันไม่ได้ให้ผ่านขนาดนั้นอะ มันเหมือนกับว่า ตรงนี้ไม่ใช่เส้นถนนหลักไอ้ตรงข้างหลังแอนฟิลด์โรดอะครับ ก็เลยค่อนข้างง่ายหน่อย อาจจะมีแค่การซื้อบ้านหรือว่าบริเวณรอบๆ นิดหน่อย ก็คุยได้ง่ายหน่อย ซึ่งเราก็เรียบร้อยไปแล้ว เราก็ต่อเติมแอนฟิลด์โรดไปได้เรียบร้อยแล้ว แต่อีก 2 ฝั่งอ่ะเพื่อนๆมาดูกันครับ เอาทีละฝั่งครับเคนนี่ดาวกิสแตนเนี่ย พื้นที่น้อยมาก แล้วหลังจากพื้นที่น้อยมากเนี่ยก็เป็นบ้านคนเพียบเลย นั่นแปลว่าถ้าคุณจะต่อเติมด้านนี้ คุณต้องเจรจายาวครับ ที่จะไปทุบบ้านคนต้องไปซื้อต่อเขาอีกเพียบครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ง่ายครับ ผมคิดเลยนะ อย่างต่ำต้องซื้อ3ล็อกเนี่ย ต้องซื้อบ้านแล้วก็ทุบบ้านเขา3ล็อกอะ่ะ แล้วคนที่เขาอยู่มาเขาก็ไม่อยากเสียบ้านถูกไหมครับ นี่คือความยากอย่างแรก อันนี้ยากกว่าครับ จริงๆ อยากให้ขยาย The Kop End นะ The Kop End มันเป็นอะไรที่แบบศูนย์รวมอะศูนย์รวมพลังงานอะผมพูดแบบนี้เลย แต่ยากกว่าอีก เพราะไอ้ตรงถนน The Kop End มันเป็นถนนเส้นหลักที่คนใช้เดินทางกันมีรถวิ่งผ่านเลยครับ อันนี้มีรถวิ่งผ่านเลยแล้วดูค่อนข้างแคบมาก ไอ้ตรงแอนฟิลด์โรดเนี่ย เอ้ยขออภัยตรง The Kop End เนี่ยมันติดกับถนนเลยแบบติดเลยครับรั้วติดถนนเลย ดังนั้นถ้าเกิดจะต่อเติมจริงๆ คุยงานหยาบครับ คุยยาวแน่นอน คือต้องทุบถนนแล้วถนนแม่งต้องทำเส้นอ้อมยังไงอีก แล้วก็ไอ้บ้านเรือนตรงเนี้ย มีร้านอาหารมีบ้านเรือนต้องทุบอีก เรียกได้ว่าอันนี้งานหยาบเลยครับ สองอันนี้อย่างที่เจมส์เพียรบอกคงไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆแน่ แต่ถ้าจะเกิดขึ้นอ่ะเป็นงานใหญ่มากๆ ต้องคุยกับ ประชาชนต้องคุยกับสภาเมืองวุ่นวายแน่ อันนี้นานๆทีจะอัปเดตเรื่องนี้ก็คุยกันแล้วกันนะฮะเอามาอัปเดตให้ฟังกัน พอดีข้อมูลเจมส์เพียรเขามี อ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวตลาดซื้อขายกันสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของ เอแดซอนนะครับ กองกลางคนนี้ เมื่อคืนนี้โอ้โหต้องบอกว่าข่าวมันแบบรุนแรง รุนแรงเหลือเกินนะครับ เอาต้นทางแรกก่อน ต้นทางแรกมาจากนักข่าวสายบอลบราซิลนะครับจอร์จนิโคล่าความน่าเชื่อถือผมให้กลางๆแล้วกัน กลางๆไม่ใช่ tier 1อ่ะแต่เป็นกลางๆเขาบอกว่า โอ้แต่หวือหวาเลยนะเขาเปิดมาเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอ45ล้านยูโรหรือประมาณ38ล้านปอนด์ขอซื้อตัวเอเดซอนของอาตาลันตาไปแล้ว นะครับซึ่งข้อเสนอตอนนี้ on the table แล้วอยู่บนโต๊ะแล้ว เขาว่าแบบนั้น มาดูข้อมูลชุดที่2ครับตามมาด้วยสปอร์ตโซนเป็นสื่อ tier ล่างๆสาย gossip ก็ความน่าเชื่อถือต่ำแต่แบบออกตัวแรงมากบอกว่า ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะตกลงกับเอเดซอนได้แล้วนักเตะได้รับการ scout จากลิเวอร์พูลมาทั้งซีซั่น เปแอสเชก็สนใจเหมือนกันแต่ไม่ได้เดินหน้าแบบเป็นรูปธรรมเท่าลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเดินหน้าแบบรูปธรรมมากกว่าและจ่อจะได้ตัวเขาใช้คำว่า แบบใกล้ได้เลยอะ close to reaching an agreement in principle เลยแบบเหมือนใกล้จะตกลง เงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะแบบนั้นเลยอะนะครับทีนี้มาดูแหล่งข่าวที่มันน่าเชื่อถือขึ้นดีกว่า ลูอิสสตีลครับสายข่าวหงแดงครับของ Daily Mail นะครับคนนี้ก็ ผมให้สัก tier 2ในการช่วงหลังมาแรงนะครับเป็นสายหงนะคนนี้เขาบอกว่า ไอ้ข่าวที่รายงานกันก่อนกันมาเมื่อคืนนี้ที่วุ่นวายกันเลยเนี่ยว่าเรื่องราวเอเดซอนเนี่ย จากสิ่งที่เขาได้รับทราบข้อมูลวงในลิเวอร์พูลมาก็คือไม่ใช่เรื่องจริงไอ้ที่บอกว่าจ่อจะได้แล้วใกล้จะได้แล้วยื่นไปแล้วเนี่ยเพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆเข้าไปและเขาณตอนนี้เอเดซอนไม่ใช่รายชื่อ top list ไม่ใช่อยู่ list บนๆอ่ะเอาง่ายๆแต่อาจจะมีการเปลี่ยนในอนาคตก็ได้แต่ณเบื้องต้นยังไม่ใช่ list top list นะครับแล้วเขาคาดว่าน่าจะเป็นเอเย่นที่ปล่อยข่าวนี้เพื่อ เพิ่มความสนใจเกี่ยวกับตัวเอเดซอนเขาเชื่อว่าเป็นการปล่อยข่าวจากเอเย่นนะครับสำหรับลูอิสสตีลส่วนโรมาโน่พูดในคลิปเหมือนกันครับในคลิป YouTube นะครับไปดูกันได้ในช่องของ YouTube ของโรมาโน่แต่ผมสรุปให้ฟังว่าแกบอกว่าเอเดซอนเนี่ยได้รับความสนใจเพียบมีทีมมาดู scout นักเตะเมื่อปีก่อนเยอะมากเพราะฟอร์มดีจัดแล้วก็วันนี้เนี่ย มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่าใกล้ได้ตัวเนี่ย ข่าวลือเนี่ย ในส่วนของโรมาโน่ตอบได้แค่ว่า ลิเวอร์พูลมีติดต่อเอเย่นจริงติดต่อพูดคุยมีจริงแต่ยังไม่มีข้อเสนอนะ ลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีข้อเสนอใดๆแบบเป็นทางการเข้าไปให้กับอตาลันตา และอตาลันตาครับไม่อยากขายเอเดซอนด้วย เพราะอตาลันตาเนี่ยทำใจว่าพวกเขาอยากจะขายแค่คนเดียวก็คือคูปไมเนอร์ซึ่งคูปไมเนอร์เนี่ยตอนนี้ใกล้ที่จะไปยูเวนตุส พูดคุยอย่างจริงจังอยู่ก็คือคาดว่าจะขายคูปไมเนอร์ให้กับยูเว่ดังนั้นก็จะต้องเก็บไว้คนนึงจะไปขายคู่เลยไม่ไหวเขาอยากจะเก็บเอเดซอนมากกว่าสำหรับอตาลันตานั่นแปลว่าตอนนี้ยังไม่ใกล้เคียงใดๆกับคำว่าจ่อจะไปใกล้จะไปแล้วโรมาโน่บอกว่าไม่ใกล้เคียงกับคำนั้น นะครับ แต่แน่นอนช่วงนี้ลิเวอร์พูลสำรวจตลาดนักเตะหลายคนมากๆก่อนจะตัดสินใจซื้อใครอีกคนนึงว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยโรมาโน่บอกได้แค่นี้ว่าสำรวจตลาดนักเตะเยอะมากลิเวอร์พูล แต่ว่ายังไม่ได้ฟันธงว่าจะเอาคนนี้ นะก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนเนาะส่วน โซลังกี้เนี่ย65ล้านค่าฉีกสัญญาของเขากับบอร์นมัธเนี่ยมันเกี่ยวพันกับลิเวอร์พูลตรงที่ถ้าเกิดมีใครมาฉีกสัญญา65ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งจากกำไร 20% ก็คือ 9 ล้าน คือตอนนั้นเราขายไป 19 ถ้าเกิดว่าบอร์นมัธ ขาย 65 ก็เอา 65 ลบ 19 ที่ตอนเขาซื้อจากลิเวอร์พูลไป ก็จะเป็นกำไรประมาณ 46 ล้าน 46 ล้านคิด 20% ออกมาก็คือ 9.2 ล้านปอนด์ นั่นก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้เป็นส่วนแบ่งเพิ่มเข้ามานะ ถ้าเกิดมีการขายโซลังกี้ได้ นะครับ ส่วนอันนี้ครับ นะ ก็เรื่องของดีอาร์ตก็ยังมีข่าวเรื่อยๆครับ เอาเป็นว่ามันก็ยังไม่ชัดเจน แต่ฝั่งบาร์ซ่ายังคงสนใจอยู่นะ แต่ผมว่ามันยังไม่ชัดเจน อันนี้ผมขอตัดแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องโค้ชผู้รักษาประตูยังคงไม่ได้นะครับ คนนี้จีรี่นิเมเนนออกมาพูดกับสื่อเองเลยว่าเขาเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลจริงๆ แต่ถ้าเอาความเป็นไปได้โอกาสที่เขาจะอยู่ต่อกับเฟเยนูร์ดมากกว่า เขาพูดกับสื่อเองเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งทิศทางตรงนี้จะเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนเขาบอกเนี่ย the situation will change if it change ถ้ามันเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยน แต่ณเบื้องต้นเป็นไปได้ว่าเขาจะอยู่กับเฟเยนูร์ดต่อมากกว่า ดังนั้น ถ้าไม่ได้คนนี้เราก็คงต้องหาโค้ชผู้รักษาประตูกันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะไปจบที่ใคร ย้ำอีกทีนึงนะครับ เสื้อช่องโคตรแอ็คนะ รีบมาพรีออเดอร์กันวันนี้วันสุดท้าย วันสุดท้ายแล้วนะครับนะ นี่เลยนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ นี่ใส่แบบเท่ๆ cool ๆแบบนี้นะครับอ่ะสแกน QR code นี่ก็ได้หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ